สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนมาปรุงดินขุยไผ่ค่ะจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่ต่ายได้ไปขุดเอาดินขุยไผ่มานะคะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำการปรุงนะก็เลยถือโอกาสวันนี้นะคะมานี่ค่ะมาปรุงดินขุยไผ่นะคะนี่ก็เป็นดินขุยไผ่ค่ะที่ต่ายได้เทลงในกระถางไว้นะคะเพื่อที่จะได้กะสัดส่วนให้ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงดินกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการปรุงดินนะคะทุกคนต่ายก็จะทำแบบอย่างง่ายๆนะใช้วัสดุใช้อุปกรณ์ที่เราหาได้ในบ้านนะคะนี่เลยค่ะเป็นดินขุยไผ่นะคะต่ายใส่ไว้สองส่วนแบบนี้นะคะนี่หนึ่งส่วนนี่สองส่วนนะคะดินขุยไผ่ต่ายจะใส่ไปสองส่วนค่ะตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกค่ะซึ่งเป็นปุ๋ยขี้วัวที่ยังไม่ผ่านการหมักเลยด้วยซ้ำนะคะตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวค่ะแล้วก็แกลบดำค่ะต้องบอกตามตรงว่าวันนี้แกลบเก่าของต่ายหมดแล้วนะคะตัวที่หมักแกลบดิบไว้ยังไม่สามารถนำมาใช้งานได้นะคะวันนี้ก็เลยต้องขออนุญาตไม่ได้ใช้แกลบเก่านะคะเพราะว่ายังทำอยู่เลยนะคะยังไม่ครบระยะเวลาการใช้งานค่ะ อ่าเราก็ใช้ของที่เรามีนี้เลยค่ะทุกคนไม่เป็นไรนะคะ นี่ดินขุยไผ่นะคะตัวนี้เขาก็มีประโยชน์อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะคะจะมีเอ่อเชื้อรานะคะที่เรียกว่าไตรโคเดอร์มานะคะตัวนี้จะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าในต้นพืชต้นผักได้ดีค่ะ นี่ค่ะแต่จะใส่ไปเลยสองส่วนนะคะเวลาเราไปตักดินขุยไผ่มาใช้นะคะทุกคนตักให้โดนเศษใบไผ่แบบนี้มาเลย นะคะ พอตักโดนเศษใบไผ่แบบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าวัสดุที่ต่ายเตรียมวันนี้ต่ายจะไม่ได้เตรียมเศษใบไม้แห้งนะคะจะไม่ได้ใส่เปลือกถั่วนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีความโปร่งจากใบไผ่ในนี้อยู่แล้วนะคะ จะช่วยทำให้ดินเนี่ยไม่แน่นจนเกินไปค่ะ ดินขุยไผ่แม้ว่าจะมีประโยชน์มากนะคะแต่ว่าเวลาที่เรานำมาใช้เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะนำดินตัวนี้ไปใส่ในกระถางแล้วปลูกได้เลยนะเราก็เราก็ต้องนำมาปรุงดินก่อนค่ะ อ่าตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ แกลบดำค่ะ ปรุงดินเนี่ยก็เหมือนกับทุกครั้งเลยที่ต่ายได้ทำให้ดูนะคะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ราดรสด้วยน้ำหมักที่เรามีค่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตคลุกให้เข้ากันดีก่อนนะคะ จะได้ราดรสน้ำหมักเลยเนาะ ตัวขุยมะพร้าวนะคะ ถ้าจับตัวกันเป็นก้อนก็คลี่ๆเขาหน่อยก็ได้นะคะ ขุยมะพร้าวต่ายไม่ได้แช่น้ำก่อนนะ นำมาใช้เลยค่ะ เราก็มาทำกระบวนการหมักอยู่ในกะละมังนี้เลยค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ที่ต่ายนำมาหมักดินเนี่ย จะใช้แบบที่ผ่านการหมักแล้วเป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าเป็นปุ๋ยคอกแห้งเหมือนที่ต่ายนำมาใช้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ค่ะ อ่าทีนี้นะคะทุกคนก็ คลุกเคล้ากันน่าจะโอเคแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แบบเดิมเลยที่ต่ายใช้ประจำนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงอมน้ำตาลค่ะ จะเทไปเลยครึ่งขวด อ่านี่ค่ะ คนให้เข้ากันหน่อยเนาะ แล้วก็นำไปราดรสได้เลย เวลาราดรสนะคะ เหมือนเดิมนะ อย่าเพิ่งราดรสมากจนเกินไปนะคะ ทุกคนค่อยๆราดนะ แล้วก็ดูดินก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เช็คความชื้นก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะแฉะจนเกินไปนะคะ ความชื้นเนี่ยทำไมถึงไม่ควรมากจนเกินไป ถ้าความชื้นมากจนเกินไป จุลินทรีย์ก็จะทำงานได้ไม่ดีค่ะ แล้วก็ถ้าเปียกแฉะมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ดินแฉะเกินไปเนาะ อ่ารู้สึกด้านล่างเนี่ยยังแห้งอยู่นะคะ เดี๋ยวต่ายราดรสไปอีกนิดนึง อ่า อันนี้นะคะ น่าจะโอเคแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเช็คความชื้นก่อนนะคะ อ่า นี่นะคะ ดินเป็นก้อนนะคะ ไม่แตกตัวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไม่มีน้ำซึมออกมาตามร่องนิ้วนะคะ ถือว่าความชื้นโอเคค่ะ เราก็ทำการหมักไว้ในกะละมังแบบนี้เลย บางคนรีบใช้งานนะคะ หมักไว้ห้าวันก็ได้แล้วนะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยต้องเลือกใช้พลาสติกที่กันน้ำนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะให้น้ำซึมเข้าไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับการปรุงดินขุยไผ่เก็บไว้ใช้นะคะ ดินดีมีประโยชน์นะ มีเชื้อราที่เรียกว่าไตรโคเดอร์มาช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้ดีค่ะ ก็ใครที่มีต้นไผ่นะคะ อยู่ในบ้านหรืออยู่ในสวนนะคะ ลองนำดินขุยไผ่มาปรุง แล้วก็นำไปใช้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าพืชผักของเรานั้นงามจริงๆค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ